สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับ ครอบครัวเกมนะคะพูดผิด นะคะทุกคนแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็คือครอบครัวสุดแก๊งนะคะอย่าลืมไปกดติดตามเด้อตอนนี้เราก็จะมา เล่น เกมสกูเกิลใน EP 2นะคะเพราะ EP 1เนี่ย พอดีอัดเสียงแล้วมันหยุดนะคะ มันหยุดเองเนาะมาเริ่มเลยเนาะทุกคนน่าจะรู้หมดแล้วแหละ โอเคตัวสูง ทุกคนจะถามว่าอุ้ยพี่สตัง เฮ้ยทุกคนจะถามว่าพี่สตังพี่เก่ง ก็ไม่ได้เก่งเท่าพี่แก้มหรอกนะคะ คนอาจจะไปดูแก้มใสใจดีได้นะคะ นะ นี่ก็จะขึ้นมาห้องแล้วนะคะนี่ ลืมไปว่าเราต้องทำท่านะคะนี่ อธิบายต่อเนาะนี่ก็คือท่าเดิน เอ๊ะ พอละ ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าใช้กับอะไรบ้าง พอละ ไปเลยทุกคนเดี๋ยว ลืมเลยว่าให้สำรวจนี่ก็คือห้องน้ำนะคะอาบน้ำได้ เราจะเอาเร็วๆนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะหยุดเอง นี่เยอะแยะเลยนะทุกคน ไปกันเลยอุ๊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 ย นะทุกคนเต็มตะแรน เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน กระเป๋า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  จะไปเอากระเป๋า กระเป๋าอยู่ไสกระเป๋าอยู่ไส กระเป๋าอยู่ในห้องกระเป๋าอยู่ในห้อง นี่เราจะใส่หางไว้ด้วยเลย กระเป๋ามีอันเดียวหางมีหลายอัน นี่ ไปกันเลยอุ้ยเอาแมวไปด้วยได้ไหม นี่ได้แล้วจะได้แบบดูฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเฮ้ยฟุ้งฟิงเกินทุกคน มา ขี่เลยไปกันเลยไปโรงเรียนกันทุกโอ้ย นี่ก็คือโรงเรียนนะคะทุกคนอุ้ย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  <coughs> จอดไว้ไหนดีทุกคน อ๋อนี่เดี๋ยว อ๋อนี่เป็นที่จอดรถทุกคนหรือเอาจอดจักรยานหรือว่ารถก็ได้แล้วแต่ ไปละ ไปกันเลยทุกคนไปเลย มันจะบักหน่อยไม่แน่ใช่ไหม ฮัลโหล สวัสดีจ้า ดูนะมันจะตามเรามาเอง นี่มันมาแล้ว อ่ะ ตามมาเลย ตามมาเลย นี่เราจะพาไปดูในโรงเรียนนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้าง ใคร เราจะไปดูในโรงเรียนกันนะคะว่าในโรงเรียนมีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้มีคนเคาะประตูไม่เป็นไร นี่ในโรงเรียนข้างในนี้ก็จะมีครูนะคะ เราจะทำให้มัน วิธีทำให้มีคนตามก็คือกด Y แล้วก็กด R นะ ตามมาเลย ตามมาเลย ตามมาเลยจ้า โอเค ตามมา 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 <coughs> นี่ตามมาเยอะมาก เยอะมากเลยทุกคน เยอะมาก โอ้ย ตามมาสิ ตามมาสิ แน่จริงอ่ะ เย้ ตามกันเลย นะ ทุกคนตามมาแล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย บักนิดนึงไม่เป็นไร บักนิดนึง นะทุกคน โอ้ย บัก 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 ทำไมบักอ่ะ เดินไปสิ เดินไปสิ บัก มันบัก ทุกคน บัก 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 ทำไมบักอ่ะ มา เดี๋ยวเราจะไปหาพี่สภากันนะคะทุกคน พี่สภา เอ้ย ไม่ใช่พี่สภาสิ มาเลย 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 โอ้ย โอ้ย นี่ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูสระน้ำนะคะทุกคน สระน้ำ ไป ไป ไปดูสระน้ำกัน ตามมา ตามมา ตามมาเร็วเข้า ตามมาเยอะมากเลยทุกคน บางคนก็ไม่ตามมานะ อุ้ย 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 ตามมาเยอะจัง โอเค ตามมาเลย โอ้ย มันจะบักหน่อยนะ ขึ้นไปสิ โอ้ย เบียดทำไมเนี่ย กว่าจะขึ้น ทุกคนขึ้นมาก็บักอีก ทำไมคุณครูขึ้นได้อ่ะ เราขึ้นไม่ได้อ่ะ ก็ของคนอื่นมันไม่บักนี่นะ อันนี้ไม่มีทางสามารถเล่นด้วยกันได้นะคะ มีแต่ Free Fire เท่านั้นแหละ จะถามว่าสตังเก่ง Free Fire ไหม ไม่นะคะทุกคน แพ้ตลอด เองอยู่เลเวล1อยู่เลย มาโอ้ยว่ายน้ำกัน ปุ๊บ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 อุ้ยว่ายน้ำด้วยสะพายกระเป๋าด้วย อุ้ยแมวก็ว่ายน้ำเป็น เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย คนก็มันก็ สนมจริง เอ้ย สมจริง <laughs> ไม่ใช่สนมจริงทุกคน เคไปกันเลยไปกันเลยโอ้ย มาเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ต่อไปกัน ไปกันเลย ที่ต่อไปอันนี้ก็คือร้านค้านะคะทุกคน เวลาตอนเที่ยงก็มาซื้อได้เนาะ นี่ก็จะเป็น15เนี่ย 15 ตรง 15 เนี่ย ก็คือเงินจำนวนที่เราเอามานะคะ 15 บาท ทุกคนเอามาเท่าไหร่ปกติ ปกติพี่สตางค์เอามา 60 บาทนะคะ เพราะอยู่ป.4 โอเค คุณครูนี่ คุณครูก็จะขายพวกแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์เราก็ไป เอาที่บ้านได้นะ โอเค เลย อุ๊ย อ่ะ ออกไป ก็จะมีพวกขวานเอาไว้ไล่ล่าคนนะ ฆ่าคนก็ได้ แต่วันนี้เราจะเป็นคนแจ่มใสไม่ฆ่าคนนะ อุ้ย เข้าเรียนแล้วเหรอ มา เดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้นเรียนว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรามาสายกันแล้ว ต้องขึ้นไปโรงเรียนนะ เอา บักทุกคน บัก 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 ทำไมบักอะ ทำไมหนูบักอะลูก ลูก ทำไมหนูบักอะ นี่มันบักอะ ไม่เป็นไรใช่ไหม มันไม่เป็นไรทุกคนไม่บักนะ เมื่อกี้เดี๋ยวเราจะพามาดูชั้น2 ชั้น2ก็จะเป็นพวกดนตรีมา เดี๋ยวเราเล่นให้ดู อุ้ย นั่งนั่ง นี่ ขออภัยทุกคนนิดนึงนะ เพราะปะ เพราะเนาะ มา เดี๋ยวเราเล่นกีตาร์บ้าง หนึ่ง สอง สาม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เราเล่นไม่ได้ทุกคน อ้า แมวหนี โอเค ได้แล้ว ได้แล้วแมว แมวได้แล้ว โอเค ไป เดี๋ยวเรามาพามาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็คือมันเป็นที่ว่างนะผม โอ้ย ครูทำอะไรอ่ะ ตรงนี้ว่างๆนะ ไม่เป็นไร ว่างๆอ่ะดีเล อันนี้ก็ว่าง อันนี้ก็ไว้ทำงานนะเวลาเนี่ยคอมพิวเตอร์ อันนี้คอมพิวเตอร์ใหญ่สุด ก็คือ ผู้ที่เป็นหัวหน้านะ ต้องนั่งอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นห้องคอม ส่วนผู้ที่เป็นแบบ สำรองก็นั่งอยู่ตรงนี้นะ 3 คนนะ เราเป็นใหญ่ ที่ห้องเราก็มีคอมแบบนี้ เราเป็นคนรวยเราไปซื้อมา แต่ความจริงแล้วไม่มี ต้องไปล้างเกม นี่ก็จะเป็นห้องเรียนนะทุกคน ห้องเรียน แต่ไม่มีใครมาสักคนเลย ไม่มีใครวางกระเป๋าเลย ใช่ปะ ไม่มีใครวางกระเป๋าสักคน มาต่อไป ไปห้องต่อไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยว เอ้า อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ โอ้ย ห้องน้ำ นี่ เป็นไงล่ะ ส่องกระจก โอ้ ฉันสวย ฉันสวย ฉันสวยแบบเธอ จะเป็นไงแบบเธอ ล้างมือก็ได้นะ มา ต่อไป อุ๊ย อุ๊ย ก็จะเป็นโถส้วมเอาไว้นั่งฉี่ โอเค ถ้าเมื่อไหร่มันปวดฉี่มันก็จะฉี่ราด แล้วมันก็จะร้องไห้นั่งร้องไห้ มา ต่อไปห้องนี้ คุณครูมาแล้ว นักเรียนก็มาแล้วเนี่ย เยอะแยะเลย อุ๊ย มียุงกัด เยอะมากเลยทุกคน นี่